ขออนุญาตตรวจค้นสัมภาระครับ
ยินดีครับ ถึงแม้ว่าโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรจะเป็นโรคระบาดที่รุนแรง ซึ่งจะทำให้สุกรที่ติดเชื้อตายทุกตัว
แต่กรมปศุสัตว์โดยกองสารวัตรและกักกัน ได้วางมาตรการอย่างเข้มงวดในการนำเข้าและส่งออกสุกรไปยังประเทศปลายทาง จึงทำให้ยังไม่พบการแพร่ระบาดในประเทศไทย โดยได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเข้มประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกผ่านด่านตรวจตามแนวชายแดนทุกจุดทั่วประเทศ ทั้งการเน้นการป้องกันการนำเข้าเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อสุกรและผลิตภัณฑ์จากสุกรทุกชนิด ซึ่งจะต้องมีการตรวจสัมภาระและการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชน พร้อมทั้งดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อยานพาหนะที่ใช้ขนถ่ายสัมภาระในการข้ามแดน และการฆ่าเชื้อที่อาจติดมากับผู้เดินทาง ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกรอย่างเต็มระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยจะปลอดภัยจากโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร กองสารวัตรและกักกัน กรมปศุสัตว์